แต่สมัยนี้นี่อะไรอะไรมันก็เป็นเงินไปหมดเลยใช่ไหมอะไรก็เป็นงานไปหมดเลยแล้วเราจะมาคิดถึงธรรมะเอง เป็นไปไม่ได้เลยอ่ะ มันก็ให้เรามีเป้าหมายก่อนนะความจริงแล้วอาตมานี่ ตั้งใจปลดเกษียณแล้วนะโยม <laughs> ก็เรียกว่า early retire นะตั้งใจจะ early retire แล้วเพราะว่า ประมวลชีวิตมาแล้วที่สอนมาเกิน20ปีนะ ก็ early retire ไง ครับ สุขภาพก็ไม่ค่อยดีแล้วแล้วก็ของส่วนตัวเองมันก็ต้องมีกิจในการที่จะทำนะแม่โยมต้องอนุโมทนาโยมมุ้ยคณะอุตสาห์ปีไม่รู้ไปขอร้องแกงบังคับ นะถึงระยองนะให้มาสอนดำดานมันไม่อยากสอนแล้ว นะแล้วก็รู้ว่าอัธยาศัยจริงๆแล้วมันไม่ค่อยได้กันนะยุคปัจจุบันนี้นะเพราะเรา คือไปตามสังคมให้รู้เลยนะว่าปกตูปนิสยปัจจัยจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยสำคัญที่สุดเลย นะคนจะบรรลุก็คือปกตูปนิสยปัจจัยนะ ถ้าใครอยู่ใกล้พระอริยะโอกาสบรรลุถึงเกิน 80% ใครอยู่ใกล้พระอริยะนะถ้าอยู่กับพระพุทธเจ้าเนี่ยเกือบ 100% เลย พระเจ้าจะรู้หรือว่าจะพูดธรรมะอะไรทำให้อินทรีย์เขาแก่กล้าขึ้นนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยเราให้ค่านิยมกับธรรมะมากไหม
ไม่มาก
ไม่มากเลยอ่ะแม้กระทั่งในวงการธรรมะเราเนี่ยนะ เราทำอะไรก็เป็นธรรมะไปหมดเลยป่ะ นะเพราะนั้นจะเดินทางก็ดีจะไปไหนจะอะไรก็แล้วแต่ก็สังเกตแล้วว่าเราไม่ค่อยให้ค่านิยมกับธรรมะเท่าไหร่ นะก็เลยคิดว่าโอ้โหเวลาเหลือน้อยมากๆแล้วเหลือไม่กี่ปีต้องไปแล้วนะ ใช่ไหมเพราะนั้นมาก็อยากจะมีชีวิตอยู่ส่วนตัวอยู่เงียบๆคนเดียวได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้นะปฏิบัติธรรมะของเรานะแล้วก็ถ้าเกิดมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆนะ ก็อนุเคราะห์เป็นครั้งคราวแต่ถ้าไม่มุ่งมั่นไม่ตั้งใจจริงๆอันนี้ก็บอกโยมมุ้ยไง เช้าตรงเวลานะ 8:30 นะ 8 โมงนี้ต้องฉันนะแล้วก็เรียนให้ความเคารพธรรมะ ถ้าไม่เคารพธรรมะนะไม่มีประโยชน์ในการเรียนนะโยม ถ้าโทรศัพท์มา กิ้งไปแล้วแต่ว่าคนนี้ไม่มีทางที่จะเจริญได้เลย คือไม่ให้ความสำคัญกับธรรมะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องให้ความสำคัญกับธรรมะแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็น่าอนุโมทนาเพราะมีครูบาอาจารย์ที่ออกมาสอนธรรมะได้มีความเข้าใจรักษาศีล นะก็มีกันเยอะแล้วนะงั้นโยมก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วเทปธรรมะของอาจารย์สมบัติของอาตมาก็มีเยอะแยะเลย นะโยมก็ขวนขวายกัน วันมาเปรียบเทียบตอนที่อาตมาศึกษาธรรมะใหม่ๆกับตอนที่โยมเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะ สมัยก่อนนี้อาตมาต้องแบกกรดแบกบาตรไปเที่ยวตามหาครูบาอาจารย์นะ สมัยที่ตอนยังไม่รู้อภิธรรมนะ โอ้สมัยนี้โยมโดนป้อนในเช้าสายบ่ายเย็นนี่นะมีทั้งเทปมีทั้งอะไรเยอะแยะหมดสมัยก่อนนี้อาตมาจะฟังธรรมะอาจารย์นี่นะ ต้องไปขอจาก พระอาจารย์ที่อาตมาต้องไปคอยดูแลไปบีบไปนวดเช้าตื่นตี 5ตอนน้ำไปเตรียมรอหน้ากุฏิเลยนะแล้วไปบีบไปนวดไปซักจีวรไปอะไรให้ท่านจะให้มาครั้งละ2 ม้วนคาเซ็ตนะ ชีตธรรมะให้มาครั้งละ4 แผ่น8 หน้า ถ้าอ่านจบเรียบร้อยต้องไปคืนแล้วก็เอามาใหม่ทีละ2ม้วน2ม้วนนะ ตอนนี้โยมเป็นไงโอ้ยจะฟังเมื่อไหร่ก็ได้ ใช่ไหม โยมก็เลยรู้สึกไม่กระตือรือร้นเพราะอามานี้อ่านนี่มันต้องจดหมดเลย นะทุกวันนี้ก็ยังเหลืออยู่นะ 3-4 เล่มนะที่อ่านเรื่องอภิธรรมครั้งแรกเนี่ยแล้วก็ตื่นเต้นมากว่า มันมีวิชาแบบนี้ด้วยหรือ วิชาเรื่องของจิตเรื่องของเจตสิกเรื่องของรูป ซึ่งมันละเอียดละออมากพอดีเคยเรียนเรื่อง โลหะวิทยามามันเรียนเรื่องโมเลกุลเรื่องอะไรพวกนี้นะเราก็ว่ามันละเอียดวิจิตรแล้วแต่ว่าพอเรามาเรียนธรรมะเนี่ยมันเป็นการแยกส่วนประกอบในชีวิตของเราเนี่ยมันน่าทึ่งมากๆเลยอะนะก็เลยสนใจใส่ใจนะมากๆเลย ทุกวันนี้ก็ยังไม่ลืมเลยนะเรื่องรูปเรื่องจิตเรื่องเจตสิกอะไรต่างๆเนี่ยนะ แต่เห็นโยมเรียนแล้วโยมไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่นะไม่จดไม่จำไม่พยายามสาธยายไม่อะไร อะไรที่มันได้ง่ายๆมันจะไม่ค่อยเห็นคุณค่านะ ถูกไหม ในเมื่อเราไม่เห็นคุณค่าเราไม่อินกับธรรมะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยเหลือธรรมะอยู่ในใจ วันๆเราจะมีเรื่องอื่นทำเยอะแต่เราไม่ค่อยคิดธรรมะ สมัยก่อนอ่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งแก่ๆนะมีลูกเต้าพระหุปุตตะเถรีใช่ไหมมีลูกหลายคนลูกไม่ยอมเลี้ยงตอนหลังก็เลยมาบวชเป็นภิกษุณี ก็ไปขอฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าฟังเสร็จแล้วก็กลัวธรรมะลืมไง กลัวลืมธรรมะแก่แล้วไปไหนแกก็จะท่องของแกไปแกจะบ่นแกไปเจอเสาแกก็ เกาะเสาแล้วก็เดินวนเสาเนี่ยคิดถึงธรรมะไปเจอต้นไม้ก็เกาะต้นไม้เนี่ยแล้วก็เดินคิดถึงธรรมะ นะกลัวลืมธรรมะ นะพิจารณาไปพิจารณามาบรรลุเป็นพระอรหันต์ภิกษุณี ถ้าไม่ทิ้งธรรมะ นะเพราะฉะนั้นก็ให้โยมใส่ใจนะ ให้โยมใส่ใจว่าเวลาของเราเหลือน้อยแล้วเราก็ควรจะต้องได้ธรรมะเป็นกอบเป็นกำเป็นเนื้อนะสามารถที่จะพูดกับคนอื่นได้สามารถที่จะบอกสนทนากันได้สมัยก่อนนี่อยู่กับอาจารย์เก่าเนาะ ไปไหนก็มีแต่สนทนาธรรมะ ไม่มีเรื่องมีราวอะไรก็คุยธรรมะอะไรเปะปากก็คุยสนทนาธรรมะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เรียนธรรมะแบบลึกซึ้งเรียนอภิธรรมเรียนพระไตรปิฎกแต่ไม่ค่อยสนทนาธรรมะกันเท่าไหร่ นะอันมาสังเกตนะไม่ใช่เฉพาะโยมนะพระด้วย พระก็ไม่ค่อยสนทนาธรรมะมันก็เลยรู้สึก อย่างเงี้ยมันน่าจะอยู่คนเดียวมากกว่า นะอยู่คนเดียวนี่เราอยู่กับธรรมะทั้งวันเลยอ่ะ เอาให้เราใส่ใจนะคาถา 3-4 บทนี้ก็เราก็ไปท่องก็ดีนะ ไปท่องนะแล้วก็พยายามที่จะมุ่งมั่นนะให้ชีวิตที่เหลือกับธรรมะ ทรัพย์สินเงินทองหรือวัตถุบุตรภรรยาสามีนะทุกคนนะเชื่อเถอะว่ายึดมั่นถือมั่นมาก แต่ว่าส่วนเหล่านี้นะมันไม่ได้เกื้อกูลกับการที่ทำให้เราออกจากวัฏฏะหรอก นะมันเป็นส่วนที่ดึงมากกว่าโดยเฉพาะใกล้จะตายนะ ใกล้จะตายเนี่ยถ้าโยมไม่เคยพิจารณาไว้เลยว่า พ่อแม่ก็ไม่เที่ยงนะเป็นรูปธรรมนามธรรมขันธ์ห้าเท่านั้นลูกก็ไม่เที่ยงทรัพย์สินสมบัติก็ไม่เที่ยงเพื่อนก็ไม่เที่ยงนะไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์จริงๆนะถ้าโยมไม่พิจารณาไว้เวลาโยมใกล้จะตายโยมไม่มีทางคิดออก ถูกไหม โยมจะต้องห่วงหาอาวรณ์อะไรสิ่งเหล่านี้เพราะว่ามันผูกมัดมันยึดไว้แล้ว ทำไมเวลาคนตายนี่ตกลงเดี๋ยวถ้าเกิดเมื่อวานโยมนุชเพิ่งจะเกิดใช่ไหม ถ้าเกิดพรุ่งนี้ตายแล้วจะผูกตาสังไหมโยม
ตายแล้วแล้วกันอาจารย์
เหรอ
อาจารย์เอาโยมไปนู่นให้อีแรงกินไงอาจารย์นะเราสัญญากันไว้
ไม่เอาเสียประโยชน์เอาสตาฟไว้ดีกว่าดองไว้ เอาไว้พิจารณาดีไหม
ดี
ถ้าเกิดตายแล้วต้องผูกตาสังไหมโยม
ต้อง
ฮะ ต้องผูกตาสังเขาผูกกันทำไมโยม
เขาบอกทำไม
ผูกทำไม
ให้เป็นเครื่องเตือนไงว่ามีห่วงลูกหลานอะไรแต่อะไรใช่ไหมอาจารย์
ของพระนี่ต้องผูกไหม พระต้องผูกว่า พระไม่ผูกนะเขาทำเป็นคติเอาไว้อ่ะเขาทำเป็นคติเอาไว้นะว่ามีบุตรบ่วงหนึ่งเกี้ยวพันคอทรัพย์บ่วงบาทาคลอผูกไว้ภรรยาเยี่ยงบ่วงปอ พันผูกใครพ้นสามห่วงนี้ได้จึงพ้นสงสาร เพราะฉะนั้นก็ทำเป็นคติเอาไว้ว่าเวลาตายปุ๊บก็จะผูกแต่ยังหาเหตุผลไม่ได้เดี๋ยวไอ้ไก่ไปค้นทีนะทำไมถึงเรียกตราสัง ทำไมถึงเรียกตราสังนะเขาก็ผูกบ่วงมือบ่วงคอแล้วบ่วงเท้าเอาไว้เวลาที่จะเผาปุ๊บเขาก็ตัดใช่ไหม แต่ของพระนี่ไม่ผูก เพราะพระไม่มีเมีย ในอดีตนะปัจจุบันนี้มีเยอะแล้ว
อาจารย์อะ
ฮะเอาเรื่องจริงนะแล้วก็ในอดีตเนี่ยพระมีสมบัติเยอะไหม ในอดีต
อ๋อในเด็กไม่มี
ไม่มีเพราะฉะนั้นพระนี่เขาไม่ผูกตาสังนะแล้วก็พระก็ไม่มีลูกไม่มีเมียไม่มีสมบัติ ก็เลยไม่มีการผูกตาสังแต่เวลาจะเผาปุ๊บเนี่ยของญาติโยมเขาก็จะตัดเป็นเครื่องหมายว่านี่นะพ้นแล้วนะ พ้นแล้ว แต่ความจริงแล้วเขาทำให้คนเป็นๆเนี่ยดู ว่าถึงแม้จะไปตัดตอนตายมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะไปเคาะโลงให้ฟังธรรมะไปเคาะให้ลุกมากินข้าวไม่มีประโยชน์อะไรแล้วถ้าจะทำเนี่ยต้องทำตอนเป็นนะดูแลพ่อแม่ตอนเป็นให้ฟังธรรมะตอนเป็นแล้วก็ตัดบ่วงก็ต้องตัดตอนเป็นด้วย ถ้าโยมไม่ตัดตอนเป็นนะใกล้ตายอ่ะโยมจะทุกข์มาก นะถ้าเกิดรักลูกมากรักพ่อรักแม่แล้วเกิดเขามาไม่ทันนะโยมจะนอนตายตาหลับไหม นะคนจีนนี่ไม่ได้นะอยู่ถึงประเทศไหนก็ต้องไปเรียกให้มา ใช่ไหม นะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราน่าจะพิจารณาควรจะพิจารณาทุกๆวันนะคิดถึงความตายนี่คนคิดถึงทุกวันว่า แล้วคนคิดถึงความตายแบบปรมัตถ์เลยก็คือต้องคิดถึงว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่มีใครตายมีแต่ขันธ์ห้าทั้งนั้นเลยเพราะนั้น โยมรักอะไรมากที่สุดในปัจจุบันนี้ต้องพิจารณาสิ่งนั้นมากที่สุดเลย ถ้าโยมไม่เอามาพิจารณานะมันจะเป็นเหตุที่ทำให้โยมเองอะเป็นทุกข์ มีสิ่งไหนก็เป็นที่ตั้งของความทุกข์เท่านั้นแหละนะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่เอามาพิจารณานะไอตอนนี้ก็รู้สึกโอ้ยหวานแหววสดชื่นดีแต่ตอนใกล้จะตายเนี่ยมันจะเป็นที่ตั้งของความโศก มาก็ควรจะมาพิจารณาทุกวัน การเรียนเรื่อง บารมีบารมีคืออะไรรู้ไหม บารมี ถามโยมไก่ก่อนทำไมต้องมาเรียนบารมี โยมไก่เป็นคนเสนอนะเนี่ย
อ่านแล้วอยากฟัง
ฮะ ทำไมต้องมาเรียนบารมีเพื่ออะไร
ได้สะสมบารมี
เพื่อได้สะสมบารมีแล้วบารมีคืออะไร พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าถ้าประชุมกันเมื่อไหร่ให้ทำกิจกี่อย่าง
สองอย่าง
สองอย่างคือ
สนทนาธรรม
สนทนาธรรมกับ
นิ่ง
นิ่งแบบอริยะโยมเคยนิ่งแบบพระอริยะไหม
เข้าฌาน ยังนะคะ
ฮะ
ยังไม่เคยเข้าฌาน
ไม่เคยเหรอ นิ่งแบบซื่อบื้อ ในมหาสุญญตาสูตรนะอรรถาท่านแสดงว่า ถ้าเห็นพระภิกษุอยู่ร่วมกันสองรูปจะปรับอาบัติ แต่ว่าปรับไม่ได้ถ้าปรับอาบัติแล้วเดี๋ยวพระภิกษุเป็นอาบัติหมด ก็เลยแสดงธรรมแทนนะ ไม่ให้อยู่ร่วมกันถ้าไม่มีกิจจำเป็น นะถ้ามีกิจจำเป็นก็อยู่แล้วต้องทำกิจสองอย่างก็คือสนทนาธรรมกับนิ่งแบบพระอริยะนิ่งแบบพระอริยะคือเข้าฌานสาม หรือพิจารณาธรรมะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโยมไม่ฝึกในการที่จะอยู่คนเดียวบ้างโยมจะคิดธรรมะไม่เป็นเลย ถ้าอยู่ด้วยกันส่วนใหญ่แล้วโยมจะคิดธรรมะกันหรือเปล่า เธอมานั่งคุยกันหน่อยเดี๋ยวฉันจะคิดธรรมะมาเป็นกำลังใจหน่อยมีไหม ไม่มี นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นเนี่ยนะการคลุกคลีไม่เป็นเหตุที่ทำให้เกิดมงคลเลยไม่ได้ทำให้เจริญด้วยอินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดเลยนะแต่การไม่คลุกคลีพระพุทธเจ้าสรรเสริญมาก การไม่คลุกคลีล่ะจะเป็นเหตุที่ทำให้ศีลสมาธิปัญญาเจริญนะแต่ไม่คลุกคลีในที่นี้หมายถึงว่าต้องมีความรู้มีปริยัติดีแล้วนะ ถ้ามีปริยัติดีแล้วโยมจะเห็นประโยชน์ของการไม่คลุกคลี คนก็จะบรรลุนะคนที่เขาบรรลุเข้ามารวมๆกันแล้วบรรลุนี่ในสูตรพระไตรปิฎกมีเยอะไหมโยม นะมานั่งรวมกันแล้วก็มาปฏิบัติธรรมะด้วยกันแล้วก็บรรลุกัน
ที่
ใช่ มีแต่ฟังธรรมะและบรรลุนะแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะหลีกเล้นกันไปนะ เพราะนั้นก็ ฝึกในการที่จะเรียนรู้ทรงจำแล้วก็ไปพิจารณา ถ้าโยมพิจารณาธรรมะได้พิจารณาธรรมะเป็นโยมจะมีความสุข กับการที่เราได้อยู่คนเดียว เพราะว่า ในนรกนี่มีโอกาสได้อยู่คนเดียวไหมโยม เป็นเปรตนะเป็นเปรตนี่อยู่คนเดียวหรือเปล่า นะมีหมู่เปรตนะ หมู่เปรตสัตว์เดรัจฉานนี่อยู่ตัวเดียว ส่วนใหญ่ นะ เทวดานี่อยากอยู่คนเดียวได้ไหมเทวดา ไม่ได้อีกเทวดานางฟ้าเป็นฝูงเลยใช่ไหม แล้วก็เป็นมนุษย์นี่ส่วนใหญ่แล้วมนุษย์ชอบอยู่คนเดียวไหม ไม่ชอบเลย นะเพราะนั้นพระเจ้าจะแสดงโทษนะว่า ถ้าใครได้ฟังธรรมะแล้วอยู่คนเดียวคนนั้นแหละจะได้รับความสุขเขาเรียกว่าปวิเวกสุข สุขจากการสงัด นะเขาเรียกกายวิเวกนะกายวิเวกก็จะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดปวิเวกสุขก็คือได้ความสุขทั้งทางกายและก็ทางใจด้วย บารมีเนี่ยสรุปแล้วนะจะมีความหมายเยอะแยะเลยแต่ความหมายจริงๆก็คือเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่สามารถทำให้ถึงฝั่งได้ นะเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูซิว่าโยมเนี่ยได้เจริญบำเพ็ญบารมีกันหรือเปล่า ไปไหว้พระเวลาไปให้ทาน เป็นบารมีหรือไม่เป็นบารมี ส่วนใหญ่แล้วโยมเข้าใจว่าเป็น ถูกไหม แต่จะเป็นหรือไม่เป็นไม่ได้ขึ้นอยู่กับใจเราแต่มันขึ้นอยู่กับหลักธรรม นะเหมือนกับสังฆทานใช่ไหมโยมก็ถือถังไปเลย ไปนิมนต์พระสี่รูป นะมาสวดมนต์เสร็จรดน้ำมนต์ให้โยมก็มีความสุขมากเลยเราได้ทำสังฆทานแล้ว แต่เป็นสังฆทานหรือเปล่าโยม เป็นหรือไม่เป็น รู้ได้ไงว่าไม่เป็น
ถังไม่รู้อะไร
นะมันไม่ได้ยึดขึ้นอยู่กับถัง แต่มันขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจ นะอยู่ที่สภาพจิตใจนะเพราะถ้าขาดความเข้าใจก็ไม่เป็นสังฆทานบารมีก็เหมือนกันบารมีถ้าขาดความเข้าใจก็ไม่เป็นบารมี แล้วก็อนุโมทนา โยมไก่มากที่ทำให้อาตมาเนี่ยนะได้ไป แปลภาษาบาลีใช้เวลาเกือบ1 เดือนนะเพราะว่าแปลไม่เก่ง นะต้องไปรื้อหมดเลย <laughs> ผมเนี่ย นะ เอาใครจะไปแก้ไขก็เอาไปแก้ได้นะเนี่ยโหทุกหน้าเลย นะทุกหน้าเลย
จริยาปิฎกอาจารย์
ใช่ ก็น่าเห็นใจน่าเห็นใจตรงที่ว่าการเรียนบาลีน้อยความรู้ไม่ถึง พอแปลแล้ว คือที่มาต้องไปดูก่อนเพราะอะไรเพราะมาต้องอธิบายโยมฟังใช่ไหมพออ่านแล้วเอ๊ะตรงนี้มันจะอธิบายว่ายังไงวะเนี่ย นะอธิบายไม่ออกก็เลยต้องไปดูไปดูมาคนละเรื่องกันเลยนะ แล้วก็ตกเยอะมาก นะอันนี้ไม่ใช่เป็นการตำหนิท่านนะคืออนุโมทนาส่วนหนึ่งที่ท่านได้แคะออกมาแกะออกมานะพอจะเป็นฐานเพราะให้อาตมาแปลตรงๆนี่มาแปลไม่ได้หรอกแต่ว่าพอดูเนื้อความดูลักษณะการที่ขั้นแปลแล้วมันไม่ใช่ไม่ถูกอย่างเงี้ยไม่ถูกแน่นอนเพราะว่าไม่มีความหมายหาความหมายไม่เจอ นะก็มาได้มาขยายก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะแต่ว่าก็เสียเวลานิดหน่อย แต่ก็คุ้มค่าแต่ถ้ามีเวลาจริงๆแล้วมีเรื่องหน้าที่จะทำมากกว่านี้อีกเยอะเลย มันก็ให้เราตั้งใจแล้วก็สิ่งที่ได้ยินได้ฟังไปแล้วอ่ะพูดจริงนะถ้าเกิดโยมเป็นคนที่แบบมุ่งมั่นอยากจะออกจากวัฏฏะจริงๆนะ ความรู้ที่ได้ฟังจากอาจารย์สมบัติก็ดีหรือว่ามาอธิบายไปแล้วเนี่ย เอาปฏิบัติได้แล้ว แต่ว่าอันมาก็ดูว่าโยมเหมือนโนเกีย แปลว่าอะไร คือต้องป้อนไง ถ้าไม่ป้อนไม่กินไม่กินงอนด้วย นะสอนไม่ดีงอนด้วยนะ ดูมากๆงอนด้วย คือต้องป้อนให้แต่ความจริงแล้วเนี่ยโยมเอาไปปฏิบัติได้แล้ว นะถ้าโยมหลีกเล้นโยมตรงจำได้นะปฏิบัติได้แล้วเพราะว่า ถ้าเรียนปริเฉทที่1 2 6ได้เข้าใจจริงๆรู้วิธีการเจริญวิปัสสนาจริงเจริญได้แล้ว นามรูปปริเฉทญาณเนี่ยนะมีโอกาสได้แน่นอนถ้ามุ่งมั่นเอาจริงนะ แต่ก็อันเนี้ยก็นิสัยของเรานะก็คือเราต้องการความอบอุ่นนิสัยคนไทยต้องการความอบอุ่นนะ ชอบสนุก นะนั้นเราอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้ฮะ มาดูปกิณกะ นะปกิณกะนะ ว่ายังไงนะ ก็เครื่องมือไงเครื่องมือในการที่จะทำให้ถึงฝั่งพระนิพพานไง นะแต่ว่าจะมีความหมายอีกหลายอย่างนะเพราะว่าคำว่าคือบารมีเนี่ยมาจากคำว่าปรมะ หรือว่าคำว่าประ นะหรือว่าปูรณะผู้ที่เรียนบาลีก็จะขยายก็จะวิเคราะห์ได้หลายศัพท์ นะถ้าเป็นปรมะก็หมายถึงธรรมะที่สูงสุดหรือว่าบุคคลผู้สูงสุดใครเป็นบุคคลที่สูงสุด พระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นข้อปฏิบัติของผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าผู้สูงสุดนั่นแหละเรียกว่าบารมี
ทำเป็นให้การงอ
ข้อปฏิบัติที่จะทำให้เต็ม นะทำให้เต็มบำเพ็ญให้เต็มเพื่อจะเป็นผู้ที่สูงสุดก็คือบารมี
สั่งหรือเปล่า
เหลือธรรมะที่ทำให้ถึงฝั่งก็คือพระนิพพานก็คือบารมีเพราะนั้นมีความหมายต้องเป็นสิบสิบอย่างเลยนะ แต่สรุปแล้วก็คือเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่เราจะต้องกระทำต้องบำเพ็ญ เพื่อจะถึงฝั่งคือพระนิพพานนะ ในจริยาปิฎกจริยาแปลว่าอะไรจริยา จริยาคือความประพฤติ นะความประพฤตินะ จริยาปิฎกเนี่ยหมายถึงเป็นความประพฤติของพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้า นะเป็นความประพฤติของพระโพธิสัตว์นะจะมีอยู่3วรรคด้วยกัน3วรรคเนี่ยจะเป็นเรื่องมาจากชาดกนะ จะคัดมา ประมาณ30กว่าเรื่อง ทั้งหมด35เรื่องในจริยาปิฎกเนี่ยคัดแต่เรื่องแบบเน้นๆมาเลย นะจะการบำเพ็ญศีลบารมี เรื่องทานบารมีแล้วก็เป็นเนคขมะบารมี ทานบารมี10เรื่องศีลบารมี10เรื่องเนคขมะบารมีเป็นต้น15เรื่องมี3วรรคด้วยกันนะ แล้วก็35เรื่องนี้จบก็จะมีสโมทานกถาอุทานกถาแล้วก็ปกิณกะไอ้ที่เราจะเรียนกันเนี่ยเราเรียนปกิณกะเท่านั้น ปกิณกะเป็นวิธีการนะหรือว่าเป็นรายละเอียดให้เราเข้าใจแจ่มแจ้งในเรื่องของว่าบารมีคืออะไรลักษณะนิจกะของบารมีเป็นยังไงวิธีการเจริญเจริญยังไงมีผลอย่างไร นะแล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ ที่จะได้มาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ไอ้ที่เราจะเรียนจริงๆก็คือไปเรียนแค่100 กว่าหน้าเท่านั้นนะแต่เล่มนี้นี่มันเท่าไหร่600 กว่าหน้า600 กว่าหน้า เอาไหนใครอ่านพระไตรปิฎกได้เล่มหนึ่งแล้ว เล่มหนึ่งแล้วพระไตรปิฎกอันไหนใครได้เคยอ่านได้จบ2เล่มแล้ว
อ่านแล้วแต่จำไม่ได้
ใคร
เคยอ่าน
ชื่ออะไรเอ่ย อ้าว โยมหมอเหรอ อ้าว แล้วมายังไงเนี่ย อ๋อนี่อ่านได้เกินกี่เล่มแล้ว30แล้วโอ้โหอนุโมทนามาก นะโยมดุกตั้งใจว่าจะอ่านให้จบตอนนี้น่าจะเกินแล้วนะ30เล่มนะโยมดุกนะ กี่เล่มเท่าไหร่
30 กว่าเล่ม
30กว่าเล่มเหมือนกันนะโยมดุกนะ คือถ้าเราคิดจะอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยให้เป็นบารมี ทำได้ไหมโยม ได้แล้วโยมคิดจะทำไหม นะชาตินี้น่าจะอ่านให้จบสักรอบหนึ่งนะ ให้เป็นบารมี โยมคิดว่าถ้าอ่านพระไตรปิฎกให้จบเป็นบารมีอะไรได้บ้าง
ปัญญาบารมี
ฮะ ปัญญาบารมียังไม่แน่นอน ยังไม่แน่นอนวิริยะนี่ได้แน่นอนใช่ไหม วิริยะ อธิษฐาน สัจจะ ขันติได้ไหม ขันติได้ นะสี่อย่างนี้ได้แล้วแน่นอนเลยถ้าเกิดโยมอ่านให้จบได้จริงๆนะ สี่อย่างเนี่ยได้แน่ ทานศีลเนคขมะได้ไหมเนคขมะ วันนี้ไม่กินข้าวเย็นหรอกจะอ่านพระไตรปิฎก ได้ป่ะ ได้เนี่ย ถ้าเราเข้าใจบารมีนะเราจะทำอะไรเนี่ยมันเป็นบารมีได้หมดเลย กรุณา โยมเคยกรุณาไหม กรุณาเป็นบารมีไหม เป็นหรือไม่เป็น
เมตตา
ฮะ
พรหมวิหาร ไม่เป็นอ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าเป็นบารมีได้ทุกอย่างเลยแต่ว่ามันไม่มีชื่อในบารมี10กรุณาไม่ได้เป็นบารมีนะเดี๋ยวจะรู้เหตุผลว่าเพราะอะไร นะกรุณาไม่ได้เป็นบารมีแต่ว่าทำให้เป็นบารมีอยู่ในบารมี10ได้ นะอยู่ในบารมี10ได้ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไปก่อสร้างโยมยังก่อสร้างอยู่เปล่าเนี่ยอาร์คิเทคก็ป่ะ ไปก่อสร้างเป็นบารมีได้ไหม มันขึ้นอยู่กับการน้อมไปเลยอ่ะขึ้นอยู่กับการน้อมไปเลยนะแม้ว่ารับประทานอาหารเป็นบารมีได้ไหม นะจะแต่งตัวเป็นบารมีได้ไหมอยู่หน้ากระจกแต่งตัว เป็นบารมีได้ไหม สงสัยมันจะยากมากเลยนะเนี่ย
จะทำทุกอย่างถ้าจะทำก็ได้
เพราะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่โยนิโสมนสิการ นะในบารมีนี่แหละในปกิณกะเนี่ยท่านจะสอนวิธีการโยนิโสมนสิการเวลาที่ใจมันไม่น้อมไปในการที่จะเจริญกุศลเนี่ยจะโยนิโสมนสิการยังไงให้ได้เจริญกุศลเช่นโอ้โหเราก็ไม่ค่อยมีเลยอ่ะแล้วยังจะต้องไปให้คนอื่นเขาเนี่ย คนส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะ ยังไม่มีจะกินเลยจะมาให้ทานได้ไง ให้ฟังธรรมะเหรอยังไม่มีเวลายังไม่รวยเดี๋ยวรอรวยก่อน นะแต่ว่า พระพุทธเจ้าท่านจะสอนวิธีการโยนิโสมนสิการ ให้ใจของเราเนี่ยสามารถน้อมไปในการที่จะให้ทานได้นะ มาดูเริ่มต้นนะจริยาปิตกังนะปิตกังปิฎกนี่แปลว่าอะไร ปิฎกก็แปลว่าภาชนะแปลว่าตะกร้าแปลว่าคัมภีร์ในที่นี้แปลว่าคัมภีร์นะจริยาปิฎกหมายถึงคัมภีร์นะ จริยาปิฎกเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่ประกาศความประพฤติของพระพุทธเจ้าที่ได้บำเพ็ญมาแต่รวบรวมมาเฉพาะบางส่วนเท่านั้นเพราะว่าชาดก500ชาติเนี่ย ชาดก500ชาติเนี่ยเป็นการแสดงการกำเนิดของพระเจ้าในอดีตเฉพาะ1กัปเท่านั้นนะ550เรื่องในเฉพาะ1กัปเท่านั้นนะแล้ว1กัปเนี่ยไม่ได้เอามาทั้งหมดคัดสรรมาเฉพาะ อะไร1กัปเนี่ยนะโยมว่าเกิดกี่ชาติ นับถ้วนไหม ไม่ถ้วนแล้วทำไมเอามาแค่550ชาติอ่ะ เพราะอะไร
สำคัญ สำคัญ
ให้รู้ว่า พระพุทธเจ้าจะบัญญัติสิกขาบทต่อเมื่อ มีเหตุคือมีพระภิกษุทำผิด พุทธเจ้าจะแสดงธรรมหรือแสดงชาดกเกิดจาก4อย่างด้วยกันนะ มี4อย่างด้วยกันคืออันแรกเขาเรียกว่า อัตตัชชาสัย อัธยาศัยของพระองค์อันที่สองเรียกว่า ปรัชชาสัย อัธยาศัยของผู้อื่นอันที่สามเรียกว่า ปุจฉกะ นะเขาเรียกว่าอะไรนะ วสิกะปุจฉกะ ด้วยอำนาจของคำถาม นะอันที่สี่คือ อุบัติเหตุ ของโยมนี่ได้รับอุบัติเหตุแล้วว่า เมื่อเช้ามานี่มีอุบัติเหตุหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเหรอถ้าไม่มีจะไม่มาฟังธรรมะนะโยม
อ๋อเห็น
อุบัติเหตุเนี่ยหมายถึงเหตุที่ทำให้ทำสิ่งนั้นๆนะเหตุเกิดขึ้นอุบัติแปลว่าเกิดขึ้นนะเหตุที่ทำให้เกิดขึ้นเช่นวันนี้มาประชุมกันเพราะอะไร ก็มีการฟังธรรมะเป็นอุบัติเหตุ ใช่ไหม มีการฟังธรรมะเป็นอุบัติเหตุจึงทำให้มีการมาประชุมกันอย่างนี้เรียกว่าอุบัติเหตุนะเพราะฉะนั้นความหมายทางโลก กับทางธรรมนี่ผิดกันแล้วใช่ไหม คนละอย่างนะเหตุมีหลายอย่างหลายประการนะอุบัติเหตุเนี่ยหมายถึงว่าเหตุที่ทำให้มีธรรมะนั้นๆเกิดขึ้น พระพุทธเจ้าจะบัญญัติพระวินัยต่อเมื่อมีผู้ที่ทำความผิด ยกเว้นอะไรยกเว้น พระเจ้าไม่มีใครทำความผิดพระเจ้าก็แสดงมีการบัญญัติด้วยนะเรื่องหนึ่งคืออะไรรู้ไหม เรื่องครุกรรม ครุธรรม8ประการ ครุธรรม8ประการนี่ไม่ต้องมีเหตุเกิดขึ้นก่อนคือไม่มีใครทำความผิดหรอกแต่ว่าพระเจ้าป้องกันเอาไว้ แต่ว่าชาดกทั้งหมดเลยมีอุบัติเหตุหมดเลยนะ พระภิกษุกสันจะสึกพระเจ้าก็เลยต้องแสดงชาดก พระภิกษุโดนหลอกเธอไม่ใช่โดนหลอกชาตินี้เท่านั้นแหละชาติที่แล้วก็โดนหลอกมาแล้ว พระเจ้าก็จะแสดงชาดก นะเพราะฉะนั้นชาดกเนี่ยพระเจ้าจะแสดงเฉพาะมีเหตุเกิดขึ้นนะมีเรื่องก็เลยพระเจ้าก็แสดงพระเจ้าก็เลยแสดงแค่550กว่าชาติ นะแต่ว่ายกมาในจริยาปิฎกแค่35ชาติ35ชาติ นะ บางส่วนนะ เฉพาะบางส่วนแล้วใครเป็นคน ทูลถามให้พระเจ้าแสดงจริยาปิฎกรู้ไหม พระสารีบุตรนะอยากจะประกาศคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระเจ้าไปทรมานพระญาติทรมานพระญาติของพระองค์ที่นิโครธารามเนี่ยนะ พระเจ้าเสด็จไปเยี่ยมไปพักที่นิโครธารามแล้วก็ไปอนุเคราะห์พวกญาติไม่ไหว้อ่ะคือธรรมเนียมของเขาก็คือ ผู้น้อยต้องไหว้ผู้ใหญ่ คนอายุน้อยต้องไหว้คนอายุมาก ก็เลยพวกญาติทั้งหลายที่แก่กว่าไม่ไหว้พระเจ้าพระเจ้าก็เลยแสดงยมกปาฏิหาริย์ แสดงยมกปาฏิหาริย์พระสารีบุตรท่านก็เห็นพระเจ้าแสดงยมกปาฏิหาริย์ด้วยตาทิพย์นะท่านอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏ อยู่นครราชคฤห์นั่นนะท่านก็เลยคิดว่าโอ้โหดีแล้วเดี๋ยวเราจะไปประกาศคุณพระพุทธเจ้า ก็เลยมากับพระภิกษุ500รูปก็ทูลถามพระเจ้าว่าเนี่ยพระองค์มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากขนาดเนี้ยพระองค์บำเพ็ญอะไรมานะประพฤติอะไรมาพระเจ้าก็เลยแสดงจริยาปิฎกนี้นะ คำว่าจริยาเนี่ยเป็นข้อปฏิบัติ มีทานและศีลเป็นต้นสงเคราะห์เข้าในบารมี30สรุปนะ บารมี30นี่โยมจำได้ไหมท่องได้ไหม บารมี30อ้าวท่องได้อย่างท่องกันดูดิ นี่ชาตินี้ชาติอะไรเนี่ย นี่ชาตินี้ ไปยกรถนี่ใครยกรถ เห็นไหม